วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอตะการพืชผลนะครับผมแล้วก็จังหวัดอุบลราชธานีได้มาซื้อขุบตีดินย่ำนานะครับ ของตาปืนใหญ่คู่นะครับผม นี่นะครับ ลูกค้าจะไปประกอบเองอยู่ที่บ้านนะครับ นี่ขุบย่ำนาหน้ากว้าง1เมตร1เมตร50นะครับ แบบลูกปืนนะครับผม นี่ ขุบตีดิน หน้ากว้าง1เมตร50ครับ ตาปืนใหญ่คู่ อันไหนครับพี่ ครับ อันที่คุยกันไหมเหรอครับ ครับคุยกับผมเนี่ย อ๋อคุยกับหลวงพี่บอกครับ โอเคครับ นี่ครับ
เพราะว่าถามว่าผมงงเหมือนเนี่ย
รีวิวครับ ครับผม ครับผม
เพราะว่า
ผมคุยกับหลวงพี่บอกครับเมื่อกี้
ส่วน
อ๋อครับ
เป็นเอาเดือน14,500เนาะ
ครับครับเคยคุยกันไหมเหรอครับ ครับครับคุยกันไหมครับ เดี๋ยวรถให้พิเศษครับ เพราะว่ามาเอาเองครับ
เป็นเหลือ14,500เนาะ
ครับผมครับ
เอาให้15,000เลยก็ได้ครับ
ได้ครับ เดี๋ยวพ่อเอาน้ำเงินน้ำเพิ่นนะ เดี๋ยวมันถ่ายรีวิวก่อนนี่ครับ ลูกค้ามารับเองครับ แล้วก็นี่ครับขุบ
ต้องจอเอาแบบยาคินบ่
ฮะ
เอาแบบยาคินคือเพื่อนนี่บ่ยังยอ
<laughs> นี่นะครับเมตร 50
ว่ากันจะเสียงมาบ่ล่ะ
เมตร50นะครับ ตาปืนใหญ่ แล้วก็ ขนาด2เมตรนะครับ หน้ากว้าง2เมตรนี่ครับ
ให้ดูบ่แล้วนะครับเนาะ ให้ดูบ่แล้วนะครับเนาะ
หน้ากว้าง2เมตรครับ
เดี๋ยวสิได้แก้มาหาผมมาประกอบเองเนี่ย
นี่ กว้าง2เมตร มีเยอะนะครับขุบย่ำนา
ให้กันมาได้ขึ้นก่อนกัน
นี่ครับ
ทำสั่งนะ
สินค้ามีเยอะนะครับ ที่ประกอบแล้วก็มีที่ยังไม่ประกอบก็มีครับ
ปิดมาได้มาได้มา ได้
ตัว1เมตร50นี้ ราคาอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาท
ถ้าอย่างนั้นเนาะ เจ้าเท่าไหร่ครับ สาม
ตัว2เมตรนี่อยู่ที่นี่2เมตรฝั่งนี้อยู่ที่ 16,500 บาทนะครับ
สองสามนี่ละ
16,500 บาท
แต่ซุ่มผมใส่
ลูกค้ามารับเอง นะครับอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลนะครับ ใช้เมตร50ครับ
24 27 3
เพราะว่า
ส่วนตัวยังไม่ประกอบก็มีครับ
โอ้ยอยู่ช่องสามมันเนาะเวิร์กพอยเนาะ
นี่ครับ
ดังก็มัวเนาะชั่วโมง
ยังไม่ประกอบก็มีครับ ถ้าลูกค้าทางไกลก็เราก็ส่งแยกชิ้นไปได้ครับ
ตรงเขาบ่รับแบบกินเกียร์เกี่ยวอีกก็ได้
<laughs> ครับผมก็สามารถโทรสอบถามสั่งจองได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 062-754-5665 081-120-6955 ครับผม
อันนั้นมันต้องพวก110
วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
แล้วอยากให้